นักแสดงและผู้จัดช่อง 7HD มาทักทายเส้นทางบันเทิง พร้อมพลังแห่งความสุขไม่หยุดเลยค่ะ ทั้งพระเอกจิณณ์ จิณณะที่มาพร้อมความหล่อใสและรอยยิ้มที่ทำแฟนๆใจฟูเลยนะคะ จินบอกตอนนี้กำลังถ่ายทำละครทุกอณูฤทัยใกล้ปิดกล้องแล้วอ้อนแฟนๆให้รอดูกันได้เลย เป็นละครพีเรียดเต็มตัวเรื่องแรกที่มั่นใจว่าแฟนๆต้องชอบแน่ค่ะ
ว่าเป็นละครพีเรียดที่ผมแบบเป็นเรื่องแรกของผมด้วย แล้วก็แตกต่างจากละครหลาย ๆ เรื่องที่ผมได้รับมา ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ท้าทายกับผมมาก ก็เลยอยากให้แฟนๆช่อง7เนี่ยติดตามชม ถามว่าไกลตัวผมไหมไกลตัวผมมาก เพราะว่าผมรับบทเป็นหม่อมเจ้าอาทิทัศน์นรังกูล คือแบบต้องทำการบ้านหนักมาก แล้วเรื่องนี้ เป็นละครแนวดราม่าแอคชั่น เพราะฉะนั้นก็ เข้มข้นแน่นอนเล่นคู่กับฮาน่าลีวิสห้ามพลาดครับห้ามพลาดเลยกับละครเรื่องทุกอณูฤทัยนะครับ บอกเลยว่า เข้มข้นสมกับการรอคอยแน่นอนครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ทุกอณูฤทัยทางช่อง 7HD กด 35 ครับ แล้วเจอกันในหน้าจอนะครับ
ส่วนผู้จัดกบ ปภัสราก็มาพร้อมลูกสาวน้องเหนือ ดิสรยา พี่กบตั้งใจแต่งชุดสไตล์จีนมาให้เข้ากับละครสองทระนงที่ตัวเองเป็นผู้จัด ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตัดต่อขยี้ความดราม่าอยู่ค่ะ แค่ตัวอย่างแรกออกมาก็ทำแฟนๆละครว้าวกันสุดๆ กับทีมนักแสดงคุณภาพ ที่มาสาดอารมณ์กันเต็มที่ แต่น้องเหนือบอกดูทีเซอร์แล้วชอบมากติดอยู่นิดเดียวค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันค่ะ
นี่แน่
ทำไมใน teaser ถึงไม่มีน้องเหนือเลยคะ
โอ๊ยอย่ามาฆ่าแม่อะไรตอนนี้ดูดิ
ฮะ
นี่
ทำไมไม่มีหนูเลย
หนูเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยไม่ใช่หนูงงมาก
เราเป็นตัวละครลับเหรอ
หนูงงมากเลยหนูไม่คิดว่าเขาดูแล้วเขาจะมีความรู้สึกแบบนี้นะของดีเราต้องเก็บแล้วจะโชว์ทำไม
อย่างนี้นี่เองนะคะทุกคน ยอมก็ได้ยอมก็ได้ยังไงก็
ยอมกัน
ต้องไปติดตามนะคะ ละครเต็มๆสองทรนงนะคะ ช่อง 7HD ค่ะ
ก็ยังคงเป็นสโลแกนของค่ายปภัสราโปรดักชั่นเหมือนเดิมคือดราม่าต้องมารุนแรงมากนะคะความรุนแรงของเราในทุกๆเรื่องที่ผ่านมาเราบอกว่าบางคนบอกโหพี่กบมันเต็มแล้วไม่พอค่ะเรื่องนี้มันล้นมันมาเลยแล้วคุณจะเห็นนักแสดงรุ่นเก่าแต่ละคนที่มาโชว์พลังโชว์ฝีมือในเรื่องนี้บอกได้เลยว่ามันแซ่บถึงใจมันข้นจริงๆจนต้องซีดออกมาเป็นน้ำตาเลยค่ะแล้วคุณก็มาดูกันนะครับน้ำตาที่หยดมาแต่ละหยดของพวกเขาจะเป็นน้ำตาแบบไหนต้องติดตามในสองทรนงค่ะ
มาที่ความสวยฉ่ำของสาวส้มโอชมพูนุชกันค่ะ ปีนี้เตรียมดูผลงานละครของส้มโอกันได้ทั้งปี ทั้งละครแม่จอมขวัญลางปริศนาเงากามเทพและละครปล้นเหนือเมฆ ผลงานล่าสุดที่กำลังจะออกอากาศให้แฟนๆได้ชมกันต้อนรับช่วงพรีเมียม prime time เวลาใหม่1 ทุ่มตรง เริ่มวันอังคารที่ 23 มกราคมนี้กับบทบาทตัวละครลับที่ให้แฟนๆรอลุ้นค่ะ
บอกมาเดี๋ยวเล่นเป็นใคร
ทำไมอะตัวละครนี้มัน
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ยังไงอะ
เซอร์ไพรส์สุดๆ อาจจะมาเปลี่ยนแบบจุดบางจุดในเรื่องก็ได้ รอติดตามนะคะ ว้าวว้าวไปรอติดตามค่ะ เขามีความแบบลึกลับบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาเกี่ยวข้องกับเซฟที่แบบทุกคนตามหาอยากได้ด้วยใช่ค่ะ ยังไงก็ฝากละครปล้นเหนือเมฆไว้ด้วยนะคะ วันที่ 23 มกราคมนี้นะคะ เวลา 19 นาฬิกาอย่าลืมเปิดช่อง 7 รอนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ